ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหโอสาวแหลบ้านนะเดี๋ยวเดียวตอนนี้กำลังเป็น กระแสฮิตฮอตกันสําหรับเพลงสาวแหิบนหน้าที่จริงแล้วนี่ถือว่าเพลงนี้นมีมาตั้งแต่นนด่นเหนเด้อซึ่งว่าผู้ห้องผู้ที่ว่าเป็นเจ้าของเสียงเพลงแท้แมนว่าเพิ่นซื้อวันหน่อยเด้อวัวนหน้าหน่อยสันดอกเ,อเพิ่นในเซียสีวิตลงแล้วฉะน,นั้นเพลงนี้ก็เลยถือนามหฮองไม่ก็เลยกลายเป็นกระแสล่งดังและก็เฮ็ดห้หลายคนนี่คิดว่าผู้เอามหฮองไม่นั่นเป็นเจ้าของเสียงเพลงแต่ที่จริงแล้วทุกคนคิดผิดเจ้าของเสียงเพลงแท้แมนซื้อว่าวันหน้าหน่อย เจ้าของเพลงสาวแหลบานหน้าเอาเพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าของผลงานเพลงที่มีซีสียงโ่งดังในปัจจุบันนี้เท่ากับต้องให้เกียรติผู้ที่เพิ่นในห้องก่อนคัดทีบอกง่ายๆก็คือเป็นเจ้าของเสียงเพลงทามาฟังเบอร์น้ำกันว่าสาวแหลบานหน้าตนสบับแถ้จะมวนหน่อยไรเพียงไรฮับไปฮับเบอรงครับ,บ,บสู้มาฟังน้ำกันเลยอย่าลืมกดติดตามขอบใจ